จัดมาให้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากผ่อนแบบถูกๆเบาๆค่างวด หกพัน กว่าบาทครับพี่ครับแล้วก็อยากได้ปีใหม่ใหม่น้อยๆสภาพดีๆนี่ครับผมนะ แบรนด์หลักอาจจะไม่ได้แบบนี้ครับพี่ครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์รองครับพี่ครับจัดมาให้แล้วนะครับผมคันนี้เป็น Mitsubishi จี แอล เอส เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับพี่ครับย้ำนะ จี แอล เอส นะครับผมเป็น ระบบ Push Start เกียร์ manual นะครับแอร์ auto แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะคันนี้สีดำนะครับผม ตัวรับท็อปแล้วครับพี่ครับ Mitsubishi ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับพี่ครับนะครับผมนะ โอ้โหคมสวยมากๆทรงนี้ครับพี่ครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบครับพี่ครับ กระจังหน้า Mitsubishi แบบรมดำครับพี่ครับค่อนข้างสวยเลยกระจังหน้าโดยรวมสวยครับสีนะครับผมจากที่อมเดินสำรวจมาแล้วสักครู่ครับพี่ครับอมให้เลยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีค่อนข้างสวยเป็นสีดำนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้หายากจริงครับพี่ครับ ล้อครับพี่เป็นล้อเดิม Mitsubishi นะครับผมนะครับยางนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ครับเป็นยางเบอร์สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดครับพี่ครับดูดอกยางก่อน อือหือใหม่เก็บดูตุ่มยางตรงนี้ยังอยู่เลยครับพี่ครับนี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยครับพี่ครับ หูกระจกครับพี่ครับลองดูก่อนนี่นี่นี่ ปลดล็อกปุ๊บ แน่นะครับผมออปชั่นมีมาให้ครบครับ ไฟเลี้ยวที่หูกระจกพร้อมกระจกข้าง โครเมียมครับพี่เมื่อเปิดโครเมียมนะครับผมพร้อมระบบ ล็อกปลดล็อกด้วยระบบนี้นะครับพี่ เปลี่ยนประตูสมมตินะเปลี่ยนประตูปุ๊บ กดอ่ารถล็อกได้ไหมครับ อ่านะครับผมสมมติเราไปทำธุระเสร็จมาปุ๊บนะครับผมกลับมาถึงปุ๊บนะครับผม กุญแจอยู่ในตัวนะครับผมอย่างนี้นะครับกุญแจอยู่ที่ตัวนี้ครับพี่ครับ กดล็อก นี่นะครับผมปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผมขึ้นรถได้ครับพี่ครับมาต่อครับ นี่ออปชั่นพี่แกให้มาเยอะจริงนะ นะครับผมด้านข้างครับพี่ครับเป็นกระบะแคปนะ แต่เป็นยกสูงครับพี่ก็สามารถที่จะเป็นกระจกออโต้ได้เรียบร้อยนะครับตรงนี้กระจกนะครับกระจกไฟฟ้าโทษทีครับพี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับผม เป็น push start นะครับผมนะ กระจกพับเก็บได้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมดูเลขไมล์ครับ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรครับพี่ครับไมล์แท้แน่นอนนะครับผมนะเบาะหนังด้วยนะครับ ไปดูกันต่อครับพี่ครับแคป เปิดได้นะครับผมนี่เปิดตรงนี้นะครับ มาดูกันต่อครับ โอ้โหดึงยากจริงครับพี่อันนี้คือดูพร้อมกันเลยนะ โอเคนะครับผมเช็ดแป๊บนึงเช็ดฝุ่นนิดนึงอ่าโอเคนะครับผม ไม่อาร์คนะครับอยู่ครบเลยนะครับผมนะโอเคไปกันต่อครับ ใครอยากผ่อนถูกนะครับผมคันนี้ให้ถูกๆแล้วนะครับผมนะ ไปครับพี่ครับดูให้จบนะใครอยากได้รถถูกนะครับผมออปชั่นครบๆนะครับ ล้อหลังครับพี่ยางก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยอย่างที่บอกครับเปลี่ยนให้แล้วสี่เส้นนะครับ อ่ะนะครับผมเป็นไททันพัทนะครับเนื่องจากเป็นตัวสูงนะครับผมนะ โอเคนะครับไฟท้ายนะครับ ใส่ใส่ clean ๆเลยครับพี่ครับ clean ดีเซลนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมนะ อ่ามาดูครับพี่ครับตรงฝาท้ายนะครับผมนี่โลโก้ Mitsubishi มือเปิดโครเมียมนะครับกล้องถอยครับพี่ครับมีมาให้ครบเลยนะครับ อ่า แม็กไลเนอร์ครับผม MITSUBISHI MITSUBISHI มอเตอร์นะครับผมอุ้ยนะครับผมของเดิมศูนย์ครับพี่ครับอ่ะ กันชนท้ายมีมาให้ครบครับ <coughs> ดูด้านล่างนิดนึง นะครับผมนี่ ภายใต้ด้านล่างครับพี่ครับโครงสร้างตัวถังเดิมด้านล่างนะครับผมนะในช่วงล่างครับเดิมๆศูนย์เลยนะพร้อมเอ่อยางอะไหล่นะครับผมมีมาให้ครบแล้วนะครับผมอ่ะ มาดูกันต่อครับ ด้านหลังนะครับผมนะตัวนี้ก็ สวยงามครับสีโดยรวมนะครับพี่นะผมมองดูว่าค่อนข้างที่จะมีริ้วรอยบ้างนะพี่นะตามการใช้งานแต่ว่า ถ้ามองระยะนี้ปุ๊บคือมองไม่เห็นแล้ว นะครับผมระยะนี้คือจะมองเห็นบ้างนิดหน่อยครับพี่เพราะเป็นสีดำเนาะ นะครับผมนะไป ดูครับพี่ออปชั่นภายในกันพร้อมกันนะครับ มาสตาร์ทให้ฟังครับพี่ครับ โอ้ย เป็นตัวท็อปแล้วครับพี่ครับก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเหยียบคลัตช์ทุกครั้งที่สปาที่สตาร์ทนะครับผมนะ กดเข้าไปนะครับผมนี่ครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายครับพี่ นะครับดูพวงมาลัยครับเดี๋ยวเปิด ประตูหน่อยโอเคให้สว่างสว่างนะครับ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมโลโก้ Mitsubishi ตรงนี้นะครับผมนะตัวนี้สามารถใช้ปรับปรับเครื่องเสียงได้นะครับแล้วก็ พวงมาลัยครับริ้วรอย เอ่อมีริ้วรอยนิดหนึ่งครับพี่ครับแต่น้อยมากจริงตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับตรงนี้ครับนิดเดียวนะครับตามการใช้งานของเขานะครับเพราะมันเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดิมนะครับพี่นะ โอเคมาที่เกียร์ครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับไม่รวมเกียร์ถอยนะครับผมนะกรณีพี่ใส่เกียร์ถอยนะก็สามารถเหยียบคลัตช์แล้วก็ กดลงนะครับกดลงนะกดลงดันซ้ายนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นเกียร์ถอยนะครับนี่ครับก็จะมีกล้องถอยแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนะมีเส้นระยะให้เรียบร้อยนะครับผมก็ดีครับพี่ปลอดภัยดีนะครับผมนะ ย้ำนะกดลงนะครับผมดันซ้ายดึงขึ้นนะครับผมนะนี่ครับกล้องจอ จอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะมา ต่อครับพี่ครับมือเบรกครับพี่ช่องวางของนะครับผมนี่วางเหรียญนะครับพี่วางง่ายๆ ช่องวางเหรียญครับแล้วตรงนี้เป็นช่องวางแก้วให้สองแก้วเลยนะครับ ช่องวางของตรงนี้นะครับผม อ่า แม่มีไม้ครบตรงนี้วางเหรียญได้นะ ตรงนี้ก็วางของได้นะครับผมนะโอเค ตรงนี้ครับผมนี่เป็น power outlet นะครับผมก็ที่จุดบุหรี่ของพวกเรานั่นแหละครับแต่เราไม่ค่อยจุดบุหรี่เนาะบางทีก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรกันตัวเชื่อมต่อเอาชาร์จบงชาร์จแบตอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผมสามารถชาร์จแบตได้นะครับ โอเคขึ้นมาที่แอร์ครับพี่ครับ แอร์เนี่ยเป็นแอร์ auto นะครับผมสามารถกดโหมด auto ได้นะครับผมนะแล้วกันองศาแอร์ครับพี่ครับเห็นไหม องศาแอร์ครับเป็นระบบเดียวกับแอร์บ้านเลยเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ผมชอบมากนะครับส่วนตัวค่อนข้างชอบมากเลยนะครับผมนะ ตัวเครื่องเสียงครับผมอ่ะลองดูก่อน อ่ะดับเฉยเลยนะครับผมอ่ะ โอ้เป็นระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย อ่านะครับผมนะสามารถเอ่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนะ อ่านะครับผมไปที่ Next Wallpaper นะครับผมนะเชื่อมต่อ ยู เอส บี iPod ได้นะครับผมวิทยุได้นะ เอส ดี card ได้นะครับบลูทูธได้นะครับผม แผ่นแผ่นซีดีก็ได้นะข้างบนนี้นะครับผมนะโอ้โห option ครบนะ ดูหนังฟังเพลงนี่ค่อนข้างครบเลยนะผมมองว่าโอเคเลยนะครับ โอเคนะครับมาดูคู่มือกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็เราได้มาเป็นสมุดการรับบริการนะครับผมของ และคู่มือการใช้รถนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรให้โอมบ้างนะครับผมนะ โอเคพรบต่อให้ใหม่แล้วนะครับผมโอเค ร้านผมนะครับผมเอาเข้ามาครับพี่ครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าซื้อไปนะครับผมรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ง่ายๆครับพี่ครับไม่ยากครับ คันนี้ครับผมโดยรวมค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับภายในครับพี่คอนโซลด้านหน้านะครับผมริ้วรอยนี่คือ แม่เดี๋ยวดูก่อน แทบแทบไม่มีเลยครับพี่ครับแทบไม่มีเลยนะครับ ภายในสวยครับได้เบาะหนังสีดำนะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับสวยด้วยนะครับผม ที่บังแดดนะครับผมอ่ะ อ่ะของคนนั่งข้างนะครับมีกระจกนะครับของคนขับไม่มีกระจกนะ โอเคนะครับผมตรงนี้เป็น อ่า ที่วางแว่นนะครับผมที่ หลายๆคนไม่เคยวางกันเลยนะครับผมนะ ตรงนี้หลอดไฟนะครับผมความสว่างในตัวรถนะครับผมลำโพงเครื่องเสียงเอ แอร์แบ็กนะครับผมมาตรฐานโรงงานอยู่แล้วนะครับผมนะไป ดูเครื่องยนต์กันต่อครับ โดยรวมครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผมรถ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมพี่ๆซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าไมล์เขาน้อยด้วยครับพี่ครับนะครับ อ่ะโอเคมาดูครับพี่เครื่องยนต์แห้งๆครับแต่ว่า เอ่อนี่ครับโครงสร้างนะครับผมตัวถังนะครับ โอเคนะครับค่อนข้างที่จะ ได้เดิมครับแล้วก็เครื่องยนต์แห้งๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับมี เอ บี เอส ให้ใช้แล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมไปนะครับผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับจากทางร้านผมนะครับ หนึ่งปีครับคันนี้ นะครับผมอ่า ใครนะครับผมสนใจ Mitsubishi คันนี้นะครับผมผมแจ้งก่อนนะครับราคาถูกมากๆนะครับผมขายพี่แค่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่พี่ซื้อสดจบราคานี้ได้เลยนะครับแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นแหละครับพี่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับผมค่าโอนนะครับภาษีพรบไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับร้านผมรับผิดชอบโอนให้พี่เรียบร้อยพี่จ่ายราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาสคบได้เลยครับพี่ครับ ส่วนพี่ๆซื้อผ่อนนะครับผมเป็นข่าวดีของพี่มากๆเลยนะครับเพราะคันนี้ครับพี่ครับจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพี่เลย สามหมื่น บาทจะเหลือราคาขายพี่แค่ สามแสนสองหมื่น เก้าพัน บาทครับพี่ครับค่างวดอยู่วัน หกพัน นิดๆนะครับพี่นะ พี่ๆคนไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะครับผมเมื่อฟรีดาวน์แล้วค่างวดจะอยู่เพียง หกพัน กว่าๆต่อสัญญาครับพี่ครับ นะครับผมนะตอนนี้ครับพี่ครับอย่างที่พี่ทราบกันว่าไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อยากขึ้นนะครับผมใครที่จะซื้อผ่อนตอนนี้ขออนุญาตแบบนี้ครับพี่ครับ พี่ๆถ้าเป็นข้าราชการนะครับขออายุงานเกิน สาม เดือนนะครับผมพนักงานบริษัทขออายุงานเกินหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นอาชีพอื่นนอกเหนือจากนี้ครับพี่ครับขออาชีพที่มีรายได้มีรายได้นะครับมีเอกสารตรวจสอบได้จริงนะครับผมนะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ครับพี่ครับขอให้พี่ๆมีเครดิตสักหน่อยก็ดีครับพี่ครับสักประมาณสักหนึ่งปีนะพี่ผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีนะครับผมคันนี้รับไปเลยฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าๆต่อสัญญานะครับผมนะใครสนใจชื่นชอบครับพี่ครับเดือนนี้พิเศษจริงๆทุกคันของกิจรุ่งโรจน์ครับพี่ครับ แถม ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงสองปีเต็มครับพี่ครับเมื่อก่อนให้แค่ปีเดียวนะครับเดือนนี้พิเศษให้สองปีเลยนะครับผมใครสนใจซื้อรถเดือนนี้ พิเศษอย่างที่ผมบอกแล้วครับพี่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ขอให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ครับสวัสดีครับ